Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันในคลิปพิเศษนะคะ ดาวมฤตยูย้ายในรอบ7ปี จะส่งผลอิทธิพลอะไรต่อชาวราศีมีนกันบ้างนะคะ การย้ายของดาวมฤตยูในรอบนี้เป็นการย้ายแบบชั่วคราว 5 เดือนเท่านั้น เรามาดูกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาว่าชาวราศีมีนการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับคุณนั้นจะเป็นเรื่องราวอะไรกันนะคะ ชาวราศีมีน ความรักการงานการเงินนะคะ ในทุกๆเรื่องเลยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะ6ไม้เท้าเนี่ยมันบ่งบอกถึงคุณกำลังจะก้าวผ่านข้ามเรื่องของความวุ่นวายต่างๆนะคะ อะไรที่มันเป็นทางตันมาโดยตลอดกับสิ่งที่คุณพยายามจัดการแก้ไข ผ่านเรื่องราวความวุ่นวายความไม่เข้าใจ หรือใครก็ตามที่เข้าใจคุณผิดเนี่ยจะมีเกณฑ์ที่เปิดใจให้กับคุณมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราจะมีแสงสว่างในการเปลี่ยนแปลงในการเดินไปข้างหน้า เพื่ออนาคตที่ดีกว่าแล้วนะ ชาวราศีมีนนะคะ สี่ดาบ 9ถ้วย หลังจากนี้ก็จะมีความสบายใจ มากขึ้นปัญหาใดนะคะ ที่มันยังค้างคาอยู่ในใจคุณ บวกกับปัญหาใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาพร้อมกันเนี่ย จากเดิมที่เราอาจจะนิ่งเพื่อรอสถานการณ์ให้มันดีขึ้นมาโดยตลอด หลายปัญหาที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้หลังจากนี้ไปนะ ชาวราศีมีนคุณจะสบายใจ คุณจะเจอช่องทางใหม่ๆ ได้รับข่าวดีเจอโอกาสใหม่ๆ เจอกับผู้คนรอบข้างที่จริงใจ พร้อมที่จะเสียสละเพื่อคุณ พร้อมที่จะผลักดันสนับสนุนให้คุณไปในทิศทางข้างหน้านะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะกลับมาโดดเด่น กำลังจะถูกเพ่งเล็งถูกจับตามอง แต่เป็นการถูกจับตามองด้วยความยินดีด้วยความศรัทธามองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่มีความสามารถ นั่นเท่ากับว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีของชาวราศีมีนที่กำลังจะเกิดขึ้นคือ คนรอบข้างบริวารเริ่มไว้ใจกับความสามารถในการจัดการปัญหาต่างๆของคุณแล้วนะคะ 3ถ้วยนะ มี The Hermit นะคะ 3ถ้วยนี่อาจจะได้อยู่กับสังคมที่หลากหลายมากขึ้น พบปะกับเพื่อนฝูงมากขึ้น ได้มีการออกไปเจอกับมิตรภาพใหม่ๆ เพื่อนใหม่ กลุ่มใหม่ นะคะ คนใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ พึ่งกันได้มากขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าเป็นคนที่จะทำให้เรามีความสุขนะคะ อาจจะมีการไปเฉลิมฉลองไปงานเลี้ยงไปสังสรรค์ ไปทำงานอยู่กับกลุ่มคนที่เขามีทัศนคติที่เป็นบวก มีพลังงานบวก จนทำให้คุณเองเนี่ยก็จะไม่ได้รู้สึกถึงความกดดัน หรือว่ารู้สึกถึงความเครียดแต่อย่างใด นะคะ หลายๆท่านเนี่ยมีในเรื่องของการอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการต้องไปศึกษาการอยู่กับชีวิตนะคะ เป็นช่วงเวลาของการศึกษา มีการไปเรียนต่อ มีการไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เป็นการเหมือนเราเนี่ย อาจจะต้องสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเองในอนาคตนะคะ แต่ก็อยากจะบอกว่าชาวราศีมีนช่วงนี้จะค่อนข้างเก็บตัวนิดนึงนะ ไม่ค่อยสุงสิงกับใครในเรื่องที่จำเป็น ถ้าจะสุงสิงหรือว่าเหมือนเปิดใจให้กับตัวเองได้เจอกับเพื่อนใหม่ๆ มิตรภาพใหม่ๆเนี่ย คุณก็จะเปิดใจแค่ระดับหนึ่งเท่านั้น แต่คุณจะมีความซับซ้อนมากขึ้น คุณจะมีพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาต่างๆที่คุณต้องจัดการ หรือแผนการในอนาคตที่คุณกำลังคิด เรียกได้ว่าคุณมีเกราะป้องกันตัวเอง คุณระมัดระวังตัวในการใช้ชีวิตมากกว่าเดิมนะคะ ทำให้ทุกอย่างเนี่ย การเปลี่ยนแปลงหรือว่าความก้าวหน้า มันเป็นช่วงที่เราปรับตัวเหมือนรู้เทคนิคในการรับมือมากขึ้น ก็จะทำให้มีโอกาสดีๆมาจากเนี่ยแหละค่ะ คนเก่งๆที่เขาพร้อมจะสนับสนุนคุณอยู่ตลอดเวลาเข้ามาในชีวิตนะ มี justice นะคะ หากใครที่อยู่ในช่วงเวลาของการทำสัญญา ทำเอกสารนะคะ หรือกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการ ทุ่มเททำอะไรบางอย่าง ต้องการให้คนเนี่ยเห็นพิสูจน์ตัวเองเนี่ย ก็จะเป็นช่วงเวลาที่สิ่งที่คุณกำลังทำนั้นนะคะ มันจะเป็นจุดที่พิสูจน์ตัวเองได้มากขึ้น ทุกคนก็จะเห็นกับสิ่งที่คุณเป็นนะคะ เราก็เหมือนเชื่อมั่นยอมรับในการที่อยากจะทำข้อตกลง ในการที่อยากจะทำสัญญากับคุณ ใครที่กำลังรอคอยการเปลี่ยนงานใหม่ รอคอยการบรรจุ รอคอยการแข่งขันนะคะ หรือรอคอยการโปรโมทให้ผ่านงานต่างๆเนี่ย ก็มีแนวโน้มที่จะได้ข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ หรือใครรอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ก็มีแนวโน้มนะที่เราจะได้มีการเซ็นสัญญา มีการตกลงลงนามกันอย่างมีหลักฐานมีเหตุผล แล้วก็จะเป็นตัวที่ผลักดันชีวิตคุณไปข้างหน้าด้วย หรือใครนะคะที่กำลังต่อสู้อยู่ในชั้นลงชั้นศาล มีคดีความที่เราจะต้องจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ก็มีแนวโน้มสูงที่เราจะชนะนะคะในช่วงนี้นะ อัศวินไม้เท้านะคะ 10 ไม้เท้า 6 เหรียญ แล้วก็ The Fool เนี่ยมันบ่งบอกถึงมันเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยอาจจะได้มีการได้เริ่มต้นผจญภัยในการทำอะไรใหม่ๆ งานใหม่กิจการใหม่มีแรงบันดาลใจใหม่ๆเข้ามานะคะ หรือได้ทดลองทำในสิ่งที่บางทีคนอื่นเขายังไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้มี ปลายทางที่ดีแต่คุณมีความกล้าที่จะลองเสี่ยงในการเรียนรู้ในการทำอะไรที่มันมีความตื่นเต้นท้าทายมากขึ้น นะคะเป็นการใช้อารมณ์ในการ เหมือนมีไฟในการทำคุณก็ทำคุณรู้สึกว่าในเมื่อจังหวะโอกาสมันมาคุณก็ทำจะไม่ค่อยกลัวอะไรทั้งนั้นนะคะในช่วงนี้ก็ต้องระวังด้วยนิดนึงละกันเนาะสำหรับความผิดพลาดต่างๆบางทีเนี่ยความที่เราไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งเรื่องของใครเยอะ ไม่อยากให้ใครมายุ่งเรื่องของคุณเยอะอยู่ในส่วนที่เหมือนเรารู้สึกว่าปลอดภัยเนี่ยนะบางเรื่องมันก็มีความหนักใจเหมือนกันนะถ้าจะหนักใจต้องระวังการหนักใจด้วยเรื่องปัญหาครอบครัวนะคะสำหรับชาวราศีมีนบางทีเนี่ยครอบครัวอาจจะคาดหวังในตัวคุณนะคนรอบข้างบริวารจะคาดหวังในตัวเราแต่เราเนี่ยไม่ยอมบอกความในใจกับเขาว่าเราเจออุปสรรคกับอะไรบ้างไม่สามารถแบ่งเบาภาระไปให้กับใครได้ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะยิ่งเรื่องของความรักนะใครที่โสดอยู่ นะคะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยกำลังที่จะ move on ออกจากความเป็นเซฟโซนต่างๆเพื่อที่จะลองเปิดใจเรียนรู้เจอกับคนใหม่ๆให้เข้ามาในชีวิตแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ยังมีกำแพงยังมีการปิดกั้นยังมีความไม่ไว้ใจยังมีความหวาดระแวงคุยได้แต่คุณยังไม่ได้ต้องการที่จะผูกมัดความรักมันก็ยังไม่ได้หวือหวายังไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่กับการย้ายของดวงดาวในครั้งนี้นะคะก็เหมือนเป็นการคุยแบบสนุกสนานคุยยังไม่ได้วางแผนอนาคต คุยแบบไม่ต้องการที่จะผูกมัดกับใคร ยิ่งใครที่มีแฟนมีคนรักมีคนคุยอยู่แล้วนะคะในช่วงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่เราต่างฝ่ายต่างนิ่งๆตัวเราเองเราก็ไปโฟกัสอย่างอื่นไปให้ความสำคัญกับอย่างอื่นมากกว่าที่จะใส่ใจคนรักด้วยนะคะมีภาระมีหน้าที่ต้องจัดการหลายอย่าง นะที่ผ่านมาเราอาจจะพยายามเพื่อความรักมาเยอะจนในวันนี้เนี่ยเหมือนเป็นช่วงเวลาแห่งการเขย่าชีวิตตัวเองใหม่ ตกผลึกนึกคิดทบทวนส่องกระจกนะคะเพื่อให้มันสะท้อนในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆในความสัมพันธ์เลยทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยได้โหยหาแฟนเท่าเดิม นะคะก็จะมีบ้างที่เราสองคนจะมีปัญหากัน แต่เป็นปัญหา ความน้อยอกน้อยใจเป็นปัญหาทะเลาะกันแบบประชดประชันโดยการนิ่งเงียบไม่คุยนะคะหรือว่าอาจจะไม่คุยกันดีๆเหมือนที่เราเคยพูดคุยกันตามภาษาคนรักอะนะ ก็อาจจะทำให้ตรงนี้เนี่ยมันมีอุปสรรคนิดนึงนะคะ เวลาที่ปัญหาทางใจมีอุปสรรคสำหรับชาวราศีมีนเนี่ย มันจะกระทบไปในหลายๆส่วน ไม่ใช่ว่าคุณไม่สามารถแยกแยะได้แต่ว่าในหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็น ด้วยความเป็นชาวราศีมีนต้นทุนเดิมเนี่ยคุณเป็นคนชาวธาตุน้ำคุณใช้ใจในการทำทุกอย่าง เวลาใจมันฟูใจมันเต็มทุกอย่างมันก็มีพลังมันก็มี energy บวกไปหมด แต่ยามใดที่มันถดถอยเวลาที่มันท้อเวลาที่มันรู้สึกเบื่อเนี่ยคุณจะปิดกั้นตัวเองมากๆก็เนี่ยคะคงจะต้องพยายามในการแยกแยะกับเรื่องที่ทำให้คุณบั่นทอนจิตใจเนาะตรงไหนถ้ามันยังหนักใจยังไม่อยากเคลียร์ยังไม่อยากเอาเก็บมาคิดก็เหมือนต้องพักหรือว่าเบรกเอาไว้ก่อนเพราะโอกาสจังหวะดีๆเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเวลาที่มีโอกาสดีๆมานะคะก็อยากให้ชาวราศีมีนโฟกัสแบบเต็มที่เพราะเนื่องจากอย่างน้อยคุณกำลังจะได้รับชัยชนะ คุณกำลังจะได้รับการยอมรับเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะในช่วงของการที่ดวงดาวมฤตยูเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ โอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้หากชอบในการอ่านไพ่หรือชอบในการทำนายยังไงนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe หรือติดตามเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะส่วนใครนะคะต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ด้านล่างไม่ว่าจะเป็น Line Facebook หรือ Instagram นะคะเพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ